อื่นนะคะก็สวัสดีนะคะพี่น้องทุกท่านนะคะค่ะก็ยินดีมากนะคะที่ได้มานมัสการพระเจ้าด้วยกันที่โบสถ์ก็ก็เก่าพอสมควรนะคะจริงๆลินซี่ก็โตในโบสถ์โบสถ์จีนโบสถ์คริสตจักรอยู่ซอยสิบเก้าโบสถ์พระคุณก็เป็นคริสตจักรจีนนะคะก็น่าจะไล่เลี่ยกันนะคะก็ขอบคุณคริสตจักรพระกิตติคุณธนบุรีนะคะที่ได้ ให้ลินซี่มาแบ่งปัน เรื่องชีวิตของตัวเองนะคะก็จริงๆแล้วไม่เคยไม่เคยใช้เวลาแบ่งปันเต็มๆอย่างนี้ที่ไหนมาก่อนนะคะอันนี้จะต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกนะคะก็ ขอบคุณคุณ ขันทองด้วยนะคะที่ดูแลลินซี่อย่างดีแล้วก็ตั้งแต่ปีที่แล้วก็ทาบทามมาว่ามามาช่วยแบ่งปันได้ไหม ปีที่แล้วเสียงแหบทั้งปีร้องเพลงไม่ได้เลยนะคะแต่ก็ขอบคุณพระเจ้าช่วงประมาณเดือนสิบสองเสียงกลับมาแต่วันนี้ก็เสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะก็ต้องขออภัยนิดนึงค่ะก็ ขอขออนุญาต เรียนนิดนึงว่าภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรงนะคะบางทีอาจจะพูดติดติดขัดขัดนิดนึงไม่ค่อยเข้าใจก็ขออภัยนะที่นี้ด้วยนะคะ ค่ะก็ อย่างที่ครูอัดได้พูดไปนะคะ ลินซี่โตโตในเมืองไทยแต่อาจจะไม่ได้พูดว่าจริงๆลินซี่ไม่ใช่คนไทยลินซี่เป็นคนฮ่องกงแต่มาโตในเมืองไทยมาตั้งแต่สองขวบค่ะมากับคุณปู่คุณย่านะคะ ครอบครัวลินซี่เป็นครอบครัวคริสเตียนก็เลยโตในโบสถ์นะคะลินซี่ก็โตในโบสถ์ช่วงเด็กๆก็ชอบร้องเพลงร้องเพลงตั้งแต่ห้าขวบจริงๆนะคะก็ชอบร้องเพลงแล้วก็ พอดี คุณเรืองกิจพอจะรู้จักเนาะ คุณเหวินพี่เหวินเนี่ยค่ะพี่เหวิน ดับเบิลยู ห้าศูนย์หนึ่งเนี่ยแหละค่ะเขาก็อยู่โบสถ์เดียวกันพี่เหวินก็อยู่โบสถ์เดียวกันลินซี่ก็โตมาด้วยกันแล้วก็พี่เหวินก็ชอบดนตรีส่วนลินซี่ก็ชอบร้องเพลงก็เลยได้อัดเพลง Grace ด้วยกันนะคะ ตอนนั้นก็ตอนที่ตะกี้เพิ่งพูดไปนะเนาะว่าตอนเราอัดเพลงนี้อายุแค่สิบเก้าก็ยังเด็กๆทั้งคู่นะคะก็ไม่ได้คิดอะไรมาก พี่หวนก็อยากทำเพลงไทยที่เป็นเพลงที่ไม่ใช่ฮิมอย่างเดียวเพราะณเวลานั้น ส่วนใหญ่จะเป็นเพลงฮิมนะคะก็เลยอยากจะอัดเพลงที่เป็นเพลงป๊อปนิดนึงที่ให้คนไทยได้ฟังเป็นเพลงไทยด้วยกัน แล้วก็ ช่วงที่แกแต่งเพลงลินซี่ก็กลับมาจากจากเป็นช่วงเป็นช่วงซัมเมอร์เป็นช่วงปิดเทอมพอดีก็เลยได้กลับมาแล้วก็หวนก็ได้ชวนว่าเออลินซี่มาร้องเพลงในอัลบั้ม Grace ด้วยกันนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของการอัดเพลงในอัลบั้ม Grace นะคะ ชีวิตวัยเด็กจนถึงจนถึงปริญญาโท ค่อนข้างจะราบรื่น smooth as silk <laughs> เหมือนการบินไทยนะคะ smooth มาก ตอนเรียนก็ได้ทุนนะคะ ไปเรียนที่สหรัฐอเมริกาก็เรียนวิศวะไฟฟ้านะคะแล้วก็ตอนปริญญาตรีก็ได้ทุนเหมือนกัน ตอนสมัครเข้าทำงานก็สมัครปุ๊บได้ปั๊บเลยเพราะฉะนั้นชีวิตตอนช่วงวัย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 เด็กๆอะค่ะก็ค่อนข้างราบรื่นไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะคะในการงานก็ทำไปเรื่อยๆก็ได้ขึ้นเป็น Senior Manager นะคะอยู่ในโรงงานนะคะเป็นเอ่อเป็น Senior Manager ผู้หญิงก็ค่อนข้างจะหาได้น้อยแต่ก็ขอบคุณพระเจ้าก็ได้ได้ตำแหน่งขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งเอ่อเกือบจะได้เป็น Director แต่ลาออกซะก่อน นะคะเดี๋ยวก็จะอธิบายว่าทำไมถึงลาออกนะคะช่วงนั้นก็ได้แต่งงานแล้วมีลูกคนแรก ที่ทำงานอยู่แถวอยุธยานะคะก็บ้านก็อยู่แถวในเมืองก็ต้องเดินทางไปกลับวันหนึ่งก็เกือบสามชั่วโมงนะคะก็เลยเริ่ม เริ่มคิดว่าเราจะไม่มีเวลาให้ให้ลูก ก็เลยอธิษฐานกับพระเจ้าว่าเอ๊ะมีอาชีพไหนได้บ้างที่เราจะมีเวลากับลูกมากยิ่งขึ้น ก็พยายามค้นหาแล้วก็อธิษฐานมาเกือบครึ่งปีครึ่งปีนะคะ แล้วก็ แล้วก็พระเจ้าก็เหมือนเหมือนเปิดเปิดหนทางอะนะคะแล้วก็ให้ให้สติปัญญาว่าเอ๊ะลองไปสมัครเป็นครูไหม นะคะแล้วสมัครเป็นครูแล้วก็เออสมัครที่ไหนก็เลยกลับไปที่โรงเรียนที่ตัวเองจบมาก็คือร่วมฤดี International School ก็กลับไปลองสมัครดูแต่เขาก็ไม่รับค่ะเพราะว่าเราไม่ได้จบครุศาสตร์มานะคะก็ ตรงนั้นก็ยังอธิษฐานอยู่เรื่อยๆนะคะแต่พระเจ้าก็อัศจรรย์มากก็คือช่วงที่เราไปสมัครเสร็จเขาก็แนะนำว่าลินซี่อยู่ต้องไปเรียนนะอยู่ต้องไปเรียนครุศาสตร์เพิ่ม แต่ช่วงที่เราขอสมัครเข้าไปเรียนมันเป็นช่วงกลางเทอม นะคะปีหนึ่งจริงๆแล้วมหาลัยก็ไม่ได้เปิดกลางเทอมแต่ช่วงนั้นเปิดกลางเทอมแล้วลินซี่ก็ได้เข้าไปเรียนครุศาสตร์ พอผ่านไปได้ประมาณปีหนึ่งก็ลองสมัครเข้าไปเป็นครูใหม่ที่ร่วมฤดีนั่นแหละค่ะแล้วเขาก็รับ ก็ถ้าเลยไปจากนั้นถ้าไม่ใช่ปีนั้น ผู้บริหารคนใหม่เขาน่าจะไม่รับเพราะว่า เขาจะไม่รับครูที่ไม่มีประสบการณ์ นะคะก็ตอนนั้นก็ได้รับเป็นครู ในชีวิตจริงๆไม่เคยคิดว่าจะเป็นครูนะคะในในชีวิตตั้งแต่โตมาไม่เคยคิดว่าจะเป็นครู แต่พอเห็นพระเจ้าได้เปิดประตูทุกบานให้หลังจากที่เราอธิษฐาน จริงๆลินซี่อธิษฐานว่าถ้าพระเจ้าไม่ให้ไปทางนี้ให้พระเจ้าปิดประตูเลยจะให้ชัดลินซี่จะได้รู้ว่าชัดเจนว่าพระเจ้าไม่ได้ให้ไปทางนี้แต่พระเจ้าเปิดประตูทุกบานตั้งแต่ไปการเรียนช่วงกลางเทอมตั้งแต่รับเข้าเป็นครู เพราะฉะนั้นตรงนั้นก็เลยทำให้ลินซี่เห็นว่า นี่คือน้ำพระทัยพระเจ้า นะคะณตอนนั้นเนี่ยจริงๆแล้วลินซี่ไม่รู้ว่าหนทางข้างหน้า จะเป็นอย่างไร ไม่รู้ว่าจะชอบในการเป็นครูไหมเพราะชีวิตก่อนหน้านั้นคือทำงานในบริษัทนะคะทำงานในโรงงาน ไม่รู้ว่าจะตัวเองจะชอบเป็นครูไหมจะเป็นครูที่ดีไหม จะสอนรู้เรื่องไหมเด็กๆจะชอบเราไหมคือข้างหน้าเราไม่รู้เลยแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ลินซี่อธิษฐานกับพระเจ้าเพราะว่าเราเชื่อว่าพระเจ้านำให้เราไปทางนี้ ก็อธิษฐานบอกพระเจ้าลินซี่ไม่รู้ข้างหน้าเป็นยังไงแต่ ลินซี่จะ ข้าม เราก็เข้าไป แล้วก็พึ่งพาพระองค์ จุดนี้นี่จริงๆเป็นสิ่งที่ยากมาก เอ่อคือคือเราไม่มองไม่เห็นข้างหน้านะคะแล้วก็แล้วก็อาชีพคือเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปคนละเรื่องเลย ก็ต้องพึ่งความเชื่อความเชื่อ faith กับพระเจ้านะคะแล้วก็ตัดสินใจที่จะก้ามเข้าข้ามเข้าข้ามเข้าไป นะคะด้วยความเชื่อ เอ่อเป็นอีกช่วงเวลาที่ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ก็คือการเปลี่ยนอาชีพนะคะแต่พระองค์ก็ให้ทำมาตอนนี้ก็ยี่สิบสามปีแล้วนะคะก็เป็นครูมายี่สิบสามปีแล้ว ค่ะในช่วงเวลานั้นลูกก็เริ่มโตขึ้นนะคะแล้วก็เข้าสู่การเป็นวัยรุ่น ซึ่งเป็นช่วงที่เวลาที่ที่เป็นเวลาที่ลินซี่ต้องเผชิญกับความท้าทาย อย่างที่ไม่เคยเผชิญมาก่อนอย่างที่เล่าไปนะคะโตมาราบรื่นชีวิตสบายมากจนกระทั่งพอลูกเข้าสู่วัยรุ่น ช่วงนั้นลูกลูกจะเป็นปฏิปักษ์กับลินซี่ทุกอย่าง ไม่ว่าจะพูดอย่างนี้ก็จะจะ against เราจะจะพูดจะจะต่อต้านเรา ไม่ว่าจะทางนี้หรือทางนู้น เขาจะต่อต้านเราในทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วช่วงนั้นก็เขาก็ประมาณอายุสิบสี่ได้ไหมคะประมาณนั้นก็ช่วงนั้นคือประมาณ สี่ห้า ปีที่ลินซี่ต้องเจออย่างนี้ทุกทุกวัน กลับถึงบ้านไม่มีความสุข เพราะว่ามีแต่มีแต่ทะเลาะกัน บางวันก็ปิดประตูปั้งใส่กัน เอ่อพูดยังไงเขาก็ไม่ฟังพูดยังไงก็ไม่เข้าหูเขา นะคะก็ก็เป็นช่วงที่ลำบากมากนะคะในในในการเป็นแม่ในการที่อยู่ในครอบครัวที่ ทั้งเขาลินซี่เชื่อว่าทั้งเขาเองและทั้งลินซี่เองก็ไม่มีความสุข นะคะ ก็ ช่วงนั้นนี่ สี่ห้า ปีนั้น ร้องไห้แทบจะทุกวัน แทบจะทุกวัน อธิษฐานนะคะ ก็อธิษฐานบอกพระเจ้า เอ่อ พระเจ้าแก้ปัญหาอันนี้ให้เราหน่อย พระเจ้า เอ่อ ทำยังไงให้ ให้ปัญหานี้มันโดนแก้ได้ ให้ทุเลาลง เอ่อ แต่ก็อธิษฐานแล้ว อธิษฐานอีกมา สี่ห้า ปี ก็ จริงๆไม่ได้ สี่ห้า ปีนะ ประมาณ สาม ปีกว่า ที่ ที่ ที่หนักมาก จนกระทั่ง เอ่อ จำได้แม่นเลยนะคะ ลินซี่อธิษฐาน สาม ครั้งบอกพระเจ้า พระเจ้า รับลินซี่กลับไปเถอะ ลินซี่ไม่ไหวแล้ว ขอพระเจ้ารับไป เราก็รู้นะ เราทำร้ายตัวเองไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็เลยอธิษฐาน พระเจ้ารับลินซี่ไปเถอะ มัน มันไม่ไหวแล้วนะคะ แต่ทั้งสามครั้งนั้นอย่างอัศจรรย์ มีคนทักมา เป็นคนที่ก็คือเป็นคนที่อาจจะอยู่ต่าง แม้กระทั่งอยู่ต่างประเทศเป็นเพื่อน ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์ของเราตอนนั้นเป็นยังไง แต่ทั้งสามครั้งที่มีคนทักมาทำให้ลินซี่รู้ว่าพระเจ้าฟังอยู่ พระเจ้าไม่ได้ทอดทิ้ง พระเจ้าฟังอยู่ ก็เลย รู้ว่าเราก็ต้องดำเนินต่อไป แล้วก็อธิษฐานต่อไป นะคะ เอ่อ จริงแล้วลินซี่เคย เคยบอกพระองค์นะคะ เอ่อ หลายครั้งเหมือนกัน ถ้าการที่ลินซี่จากไป จากไปจากโลกนี้ แล้วทำให้ลูกเปลี่ยนแปลงได้ ลินซี่ยินยอม ถ้าการที่ลินซี่ไปจากโลกนี้แล้วทำให้เขาเปลี่ยนได้ ลินซี่ willing ยินยอมที่จะให้มันเกิด แต่ทำให้ลินซี่ตระหนัก นี่แหละคือความรักของพระเยซูคริสต์ ที่พระองค์ยอมตายแทนบาปของเรา พระองค์ยอมได้ นี่คือความรักของพระองค์ให้กับลินซี่ ให้กับเราทุกคน แล้วลินซี่ถึงสัมผัสตรงนั้นได้ว่าเนี่ยเราก็ยินยอมที่จะเสียสละเพื่อให้ลูกเปลี่ยนแปลง ก็ทำให้ลินซี่ตระหนักถึงความรักของพระองค์ จนกระทั่งจริงๆหลังจาก ช่วงเวลาสามปีกว่าเกือบสี่ปีเนี่ยก็อธิษฐานเรื่อยๆอย่างที่บอกนะคะ จนกระทั่งมีคืนหนึ่งโทรคุยกับอาจารย์ท่านหนึ่งจริงโทรคุยเรื่องอื่นแล้วก็สักพักหนึ่งอาจารย์เขาก็พูดว่า ลินซี่ ลินซี่เอาลูก มาเป็น รูปเคารพหรือเปล่า เพราะณเวลา สามสี่ ปีที่ผ่านที่ผ่านมานั้นเนี่ยทุกคำพูดทุกความคิดเวลาพูดกับใครก็ตามจะเป็นเรื่องของรูปอย่างเดียวเลย เพราะฉะนั้นในสมองเราในใจเรามีแต่เรื่องรูป แต่ว่าพออาจารย์ท่านนั้นพูดขึ้นมาก็เหมือน <laughs> เหมือนพระเจ้าโขกกะโหลก <laughs> เออ เออจริงนะเราเอารูปมาเป็นรูปเคารพ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเรานะตอนนั้นคือลูกอย่างเดียว แล้วก็คืนนั้น ก็เลยอธิษฐาน อธิษฐานกับพระเจ้า แล้ว มันอัศจรรย์นะคะ เหมือนปลดล็อกเลย ปลดล็อกโดยสิ้นเชิง เหมือนยกภูเขาออกจากอก คือเบาเลยอะค่ะ คือคือ อธิบายแล้วก็อธิบายยาก แต่ว่ามันเกิดขึ้นจริงๆอย่างนั้น นะคะ พออธิษฐานบอกบอกพระเจ้า เรายอมจำนน คือตลอด สามสี่ ปีที่ผ่านมานั้นลินซี่บอกพระเจ้ายกออกไปเถอะพระเจ้า พระเจ้าเอามันออกมันหนักมันไม่ไหวแล้ว แต่ลินซี่ก็พระเจ้ายกมันออกไปยกมันออกไป แต่มือก็ล้างไว้อยู่ จริงเราไม่ได้ยอมจำนนกับพระเจ้า เราไม่ได้จำนนรูปให้กับพระเจ้า แต่คืนนั้นที่ยอมจำนน แล้วก็จริงก็คือกลับใจนะคะ ที่รู้ว่าเราเอาลูกมาเป็นรูปเคารพแทนพระเจ้า ก็พระเจ้าก็ปลดล็อก นะคะ แต่แน่นอนสถานการณ์ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอย่างพริบตาทันควันอย่างนั้นไม่ใช่ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือลินซี่ไม่ได้ทุกข์ทนใจ อย่างที่เป็นมาก่อน ก็ยังต้องเจอปัญหาอยู่เรื่อยๆ แต่ไม่ได้รู้สึกทุกข์ทนใจเหมือนเช่นก่อน นะคะ แล้วก็ ช่วงเวลานั้นพระเจ้าก็ได้ใช้โอกาสตรงนั้นเนี่ยขัดเกลาชีวิตของลินซี่ ช่วงนั้นก็เปิดโอกาสให้ลินซี่ได้ มารับใช้พระองค์มากยิ่งขึ้น ได้เริ่มเป็นผู้นำนมัสการ ได้เป็นมัคคนายก แล้วก็ได้ก่อตั้งทีมนมัสการเด็กที่อาจารย์ครูอัดเพิ่งเล่าไปด้วยนะคะ ก็ช่วงนั้นเป็นช่วงที่พระเจ้าใช้สิ่งนั้นมาขัดเกลาชีวิตเรา เพื่อที่เราจะรับใช้พระเจ้าได้มากยิ่งขึ้น ส่วนลูกชายพอผ่านช่วงนั้นไป เขาเปลี่ยนไป จริงแล้วเขาเป็นคนที่รักลินซี่ แล้วก็เอาใจใส่ลินซี่มาก หลังจากช่วงนั้นก็เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงนะคะ สำหรับชีวิตลินซี่เองที่เกิดเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยทำให้เห็นว่าจากคริสเตียนคืออย่างที่พูดไปลินซี่ก็โตในคริสโตในคริสตจักรรับเชื่อตั้งแต่สิบขวบแต่ก็เป็นคริสเตียนน้ำอุ่น เป็นคริสเตียนอุ่นๆไม่ได้ห่างเหินจากพระเจ้าแต่ก็เป็นน้ำอุ่นไปเรื่อยๆนะคะแต่พระเจ้าทรงใช้เหตุการณ์นี้ขัดเกลาชีวิตลินซี่เพราะว่าทำให้ลินซี่ได้ติดสนิทกับพระองค์มากยิ่งขึ้นในช่วงนั้นเพราะเราไม่รู้จะพึ่งใครนะคะ เราไม่รู้จะพึ่งพาใครก็มีแต่พึ่งพาพระเจ้าทำให้ติดสนิทยิ่งขึ้นแล้วก็เติบโตในพระองค์มากยิ่งขึ้น ประสบการณ์นี้ทำให้ลินซี่ได้เข้มแข็งขึ้นในพระองค์ และตอนนี้เมื่อเจอปัญหา ก็ไม่รู้สึกไม่ใช่ไม่รู้สึกนะคะก็กระวนกระวายน้อยลง เราจะรู้สึกว่าโอเคพระเจ้าพาเราผ่านสิ่งเหล่านั้นมาได้ตั้ง สี่ห้า ปีพระเจ้าก็พาเราผ่านสิ่งนี้ได้ต่อไป นะคะ ก็บางครั้งเราก็ได้มีโอกาสใช้ประสบการณ์นี้ที่จะ ใช้ประสบการณ์นี้ได้มาหนุนใจพี่น้องก็เช่นนะตอนนี้ที่ลินซี่ได้ประสบการณ์ของชีวิตตัวเองได้มาหนุนใจพี่น้อง มีมีครั้งหนึ่งก็เหมือนกันต้องก็คือต้องโทรไปหนุนใจ พี่น้องท่านหนึ่งที่เขาก็มีปัญหากับลูกเหมือนกันก็ขอบคุณพระเจ้านะคะที่สิ่งนี้เกิดกับตัวเองแล้วได้ไปช่วยเหลือคนอื่นด้วย นะคะก็สรุปนะคะ พอได้มองย้อนไปในชีวิตหลังจากหลายปีผ่านมานะคะเป็นสิบปีสิบสิบปีหลายสิบปีได้เห็นถึงการทรงนำ ของพระเจ้าและแผนการของพระองค์ ในชีวิตของลินซี่ ถ้าไม่ได้มาเมืองไทย ก็คงไม่ได้เป็นนักร้องที่อยู่ใน Grace ถ้าไม่ได้ก้าวออกมาเป็นครู ก็คงไม่ได้สัมผัสถึง พระพรมากมายในการเป็นครู ถ้าไม่ได้เจอปัญหาหนักหนักที่สุดในชีวิต ก็คงแค่แค่เป็นคริสเตียนอุ่นๆและไม่ได้เติบโต แล้วก็คงไม่ได้รับใช้พระเจ้าอย่างเต็มที่ ก็อยากหนุนใจพี่น้องนะคะ มีสองสามสองสามอย่างที่อยากหนุนใจพี่น้องจากประสบการณ์ชีวิตตัวเองคือ จงวางใจในพระองค์ในทุกกรณี จากสดุดีข้อที่บทที่สามสิบเจ็ดข้อห้านะคะจงมอบทางของท่านไว้กับพระยาเวห์จงวางใจในพระองค์แล้วพระองค์จะทรงช่วยท่าน เวลาของพระองค์ไม่เหมือนเวลาของเราเพราะฉะนั้นเราต้องอดทน รอ นะคะเหมือนที่ สี่ห้า ปีที่ลินซี่ก็ต้องอดทนรอ แล้วก็ยอมจำนนนะคะเราอาจจะพูดว่าพระเจ้าพระเจ้าช่วยพระเจ้าเรารักพระองค์เรารักพระองค์เรายอมเรายอมแต่จริงๆแล้วเราจำนนหรือเปล่า พระยาเวห์ตรัสว่าเพราะเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับพวกเจ้าเป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทำร้ายเจ้าเพื่อเจ้าเพื่อจะให้อนาคตและความหวังแก่เจ้า ถึงแม้สิ่งที่เราต้องเผชิญในชีวิตจะเป็นความยากลำบากแต่สุดท้ายก็เป็นพระพรสุดท้ายมันเป็นสิ่งที่ดีกับตัวเราจงวางใจในพระยาเวห์ด้วยสุดใจของเราและอย่าพึ่งความรอบรู้ของตนเองทางด้านเพลงก็เช่นเพลงพรุ่งนี้นะคะณตอนนั้นตอนอายุตอนนั้นไม่ใช่สิบเก้าแล้วตอนนั้นน่าจะยี่สิบกว่าเพลงพรุ่งนี้แต่งขึ้นมาก็ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าจะเป็นเพลงที่ได้หนุนใจพี่น้องหลายหลายท่านรวมทั้งตัวลินซี่เองตอนที่อัดเพลงพรุ่งนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรกับเพลงนี้มากมายแต่พอช่วงเวลา สี่ห้า ปีที่เราได้เผชิญความยากลำบากทุกครั้งที่ร้องเพลงพรุ่งนี้จะน้ำตาไหลเพราะว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ขอบคุณพระเจ้านะคะแล้วสุดท้ายตอนที่เผชิญปัญหาบทนี้จะเป็นบทที่ที่ที่ลินซี่รู้สึกซาบซึ้งมากที่สุดคือจงนิ่งเสียและรู้เถิดว่าเราคือพระเจ้าเราเป็นที่ยกย่องท่ามกลางบรรดาประชาชาติเราเป็นที่ยกย่องในแผ่นดินโลกจงนิ่งเสียอย่ากระวนกระวายจงจำนนและจงฝากไว้กับพระเจ้าให้พระเจ้าได้ใช้เราให้เราได้เป็นพระพรให้เราได้เติบโตขึ้นให้เราได้ติดสนิทมากยิ่งขึ้นแล้วเป็นคนที่พระองค์ได้ใช้นะคะก็ขอบคุณค่ะค่ะ